วัสดีครับผมมาลองเสียงนะครับผมเป็นเครื่องเล่น CD NAD ครับ NAD ครับ C545BEE นะครับตอนนี้ลองแผ่น MP3 นะฮะอ่านทุกแผ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็น MP3 นะฮะCD แผ่น write CD แผ่นแท้อ่านหมดนะฮะนี่นะครับผมเนี่ยนะ ลำโพงที่ใช้ลองเป็น BW ครับผม DM601S3 นะครับผมขออนุญาตฝากร้านนึงครับ Line Facebook นะฮะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิด 9:30 ปิด 5 โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับผมนี่นะฮะ นี่อันนี้ next อันนี้ next นะครับผมอ่านแผ่นไวนะครับโดยรวมแล้วนะฮะ เนี่ยนะฮะ อันนี้ MP3 นะอันนี้จะเป็นรีโมทของเขานะฮะก็กด Open ออกนะฮะนี่ครับ เดี๋ยวลองแผ่น เดี๋ยวลองเป็นแผ่น write แผ่น write นะฮะสักเพลงหนึ่งนะฮะ กด play ครับ สภาพสวยนะฮะไม่มีตำหนิเลยนะครับผมนี่นะฮะ อ่านทุกแผ่นนะครับผม นี่นะอ่านแล้ว เสียงดีมากเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังสวยครับผมนะฮะทุก input ลองหมดแล้วใช้งานได้ปกติแล้วก็มี digital out ด้วยใช้งานได้ปกตินะฮะลองหมดแล้วนะฮะนี่รุ่นนะฮะ เนี่ยนะฮะnext นะฮะ ใช้รีโมทก็ได้นะครับ next นะฮะเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมลองแผ่นแท้อีกสักแผ่น นะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวลองแผ่นแท้นะครับผม กด play ครับ อ่านทุกแผ่นนะฮะอ่านแล้วนะฮะ เนี่ยนะฮะนี่เปิดดังๆเลย อ่านทุกแผ่นนะฮะ โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากขอบคุณมากครับ
ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา